ก็กลับสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสุ่มตู้นะครับน้องๆในส่วนของกล้ามท้องนะครับน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่ามีตู้สุ่มแล้วนะครับน้องก็ไม่ได้อัปเดตเข้ามาเป็นทางด้านของชุด อีโว แล้วนะครับน้องก็คืออัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับน้องก็เป็นทางด้านของตู้สุ่มเลยนะครับน้องเออใครที่แบบว่าอยากสุ่มก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้กล้ามทองนะครับเนาะหรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับเนาะอยากได้กล้ามทองนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะกับการรอคอยนะครับเนาะเราก็กลับมาครั้งนี้นะครับเนาะจะไม่ได้อัปเดตเข้ามาเหมือนเดิมนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับจะเป็นทางด้านของการสุ่มแบบตู้นะครับเนาะก็คล้ายเหรียญกอรอย่อเลยนะครับเนาะก็สุ่มแบบนั้นเลยนะครับเนาะแต่นะครับเนาะก็คือข้อยกเว้นนะครับเนาะจะมีการหาโทเค็นด้วยนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ามีงบเท่าไหร่ถึงจะสุ่มได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ละกันคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีๆนะครับเนาะคลิปนี้ก็มีแจกเหมือนกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง เก้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยนะครับเนาะในส่วนของเพชรฟรีๆเดี๋ยวมาแจกให้เลยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตู้สุ่มนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆนี่นะครับเนาะก็คือเป็นตู้สุ่มตัวใหม่นะครับน้องๆที่แบบว่ามีกล้ามทองในนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นตู้สุ่มแบบนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า สิบ ครั้งอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เพชรเท่านั้นนะครับเนาะไม่แพงจนเกินไปแน่นอนนะครับวงน้องก็เท่ากับว่า สิบ ครั้งนะครับเนาะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เพชรเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ หนึ่ง ครั้งอยู่ที่ เก้า เพชรเท่านั้นนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นตู้สุ่มตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่ามีกล้ามทองนะครับเนาะแล้วก็มีส่วนของซุดนะครับเนาะเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องแล้วก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะมีการเก็บโทเค็นนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของโทเค็นปีกนกตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้สะสมนะครับเนาะหรือว่าเก็บนะครับวงน้องเพื่อไปแลกซุดกล้ามทองตัวนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องเราก็กิจกรรมตัวนี้ครับเนาะจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับวงน้องเออแต่วันที่อัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับวงน้องพี่กลัวว่านะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาทางด้านของตู้ Lucky Evo เหมือนเดิมนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแต่เซิร์ฟนอกนะครับเนาะก็คือปรับเปลี่ยนนะครับวงน้องมีการสุ่มหาโทเค็นนะครับเนาะเพื่อไปแลกนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับวงน้องเราก็ในนี้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของเพชรด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าสุ่มยังไงนะครับเนาะให้ได้เพชรคืนด้วยนะครับวงน้องก็คือถ้าได้เพชรนะครับเนาะก็อยู่ที่ ส องร้อยเก้าสิบเก้า เพชรแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ในนี้ก็มีทางด้านของชุดกล้ามทองนะครับเนาะแล้วก็โทเค็นปีกนกนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้สะสมนะครับวงน้องแต่ถ้าใครดวงดีนะครับเนาะก็สามารถได้ในตู้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นทางด้านของโทเค็นนะครับเนาะที่แบบว่าเราทุกคนจะได้เก็บนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าชุดกล้ามทองก็หลายๆคนรอคอยนะครับเนาะที่จะกลับมานะครับวงน้องก็ใกล้จะกลับมาแล้วนะครับเนาะแล้วก็มีการประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะว่าสัปดาห์หน้าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับเนาะแต่ที่สำคัญนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับก็มีทางด้านของเพชรด้วยนะครับที่แบบว่าสุ่มยังไงให้ได้เพชรคืนนะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีเพชรถึงสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่ามีการเก็บโทเค็นแบบนี้ด้วยนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าพี่มาอัปเดตเลยนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะพี่มีงบนะครับก็อยู่ที่สามร้อยสามสิบสี่เพชรนะครับเนาะก็ไปเติมมาเมื่อกี้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีกล้ามทองแบบนี้นะครับเนาะจะพลาดไม่ได้แน่นอนนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าต้องจัดแน่นอนนะครับเนาะแล้วเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับเนาะว่างบสามร้อยสามสิบสี่เพชรนะครับเนาะเราจะได้กล้ามทองหรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าจะได้อะไรบ้างนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมกล้ามทองครั้งนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าได้ในงบนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องพี่ไม่พลาดแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟสิงคโปร์อยู่ตอนนี้นะครับเนาะก็มีจะช่วยละกันนะครับเนาะก็สามารถเติมได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับในนี้ก็มีของเกลือด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเริ่มสุ่มแล้วกันนะครับวงน้องก็คือครั้งแรกก็สุ่มไปเลยนะครับเนาะหนึ่งครั้งก่อนละกันนะครับวงน้องก็คือลองทางไปก่อนละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ครั้งที่สองพี่สุ่มไปเลยนะครับเนาะสิบครั้งจะได้หรือเปล่านะครับวงน้องนี่นะครับเนาะสีม่วงมาเต็มเลยนะครับวงน้อง ได้หรือเปล่านะครับเนาะโอ้โหได้ชิ้นส่วนมาเยอะมากเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะพี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของโทเค็นปีกนกตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็สิบครั้งครั้งที่สองนะครับเนาะจะได้หรือเปล่านะครับเนาะสำหรับครั้งนี้นะครับวงน้องก็มีสีม่วงอยู่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะสีม่วงก็มีด้วยนะครับวงน้องเราก็ได้มาอีกแล้วนะครับเนาะในส่วนของโทเค็นนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เท่ากับว่าหนึ่งร้อยได้หนึ่งโทเค็นเลยนะครับวงน้องก็แทบจะไม่พลาดเลยนะครับเนาะแต่ถ้าเราดวงดีนะครับวงน้องก็ไม่แน่นะครับเนาะอาจจะได้เยอะกว่าหนึ่งอันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะครั้งนี้ได้หรือเปล่านะครับวงน้องสำหรับโทเค็นนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับว่าถ้าสุ่มหนึ่งร้อยนะครับเนาะก็คือไม่พลาดแน่นอนนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะถ้าเราสุ่มหนึ่งร้อยนะครับวงน้องก็ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะพี่หมดงบแล้วนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะตอนนี้ก็หมดไปแล้วนะครับวงน้องก็ถือว่าได้มาไม่เยอะนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเรียกได้ว่านะครับเนาะถ้าเติมเพชรสามร้อยนะครับเนาะไม่ได้แน่นอนนะครับวงน้องกับกิจกรรมก้านทองตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่ายังแพ้อยู่เหมือนเดิมนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มนะครับเนาะก็สามารถมาสุ่มได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าต ตอนแรกนะครับเนาะพี่มีงบนะครับวงน้องก็คือ สามร้อยสามสิบสี่ เพชรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ได้มาแค่หกโทเค็นเท่านั้นนะครับเนาะถ้าอยากได้กล้ามทองนะครับเนาะต้องหาโทเค็นถึง สี่สิบ โทเค็นเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับวงน้องแต่มีหลายด้วยนะครับเนาะก็คือมีหลายสีให้เราเลือกนะครับเนาะก็มี สามสิบ โทเค็นก็มีนะครับเนาะก็เป็นกล้ามสีดำนะครับเนาะแล้วก็กล้ามสีฟ้าก็เป็นทางด้านของ สามสิบห้านะครับเนาะแต่ถ้าอยากได้กล้ามทองก็เยอะนิดนึงนะครับวงน้องก็ประมาณ สี่สิบ เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในจุดนี้นะครับเนาะก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับเนาะในเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าน่าจะอัปเดตเข้ามาแบบเดิมนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้กล้ามทองนะครับวงน้องก็อดใจรอนะครับเนาะสัปดาห์หน้าอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะใครที่แบบว่ารอคอยมานานนะครับเนาะสำหรับกล้ามทองนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นชุดที่หลายๆคนใส่แล้วโหดมากๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเสียเพชรก็เยอะมากๆด้วยนะครับเนาะสำหรับชุดกล้ามทองนะครับใครที่แบบว่าได้ใส่ก็ถือว่าเติมมาเยอะนะครับเนาะอาจจะไม่โหดก็มีนะครับวงน้องไม่ใช่ว่าใส่กล้ามทองแล้วจะโหดทุกคนนะครับเนาะบางคนนะครับเนาะใส่ซุดไม่ได้เติมอะไรแต่โหดมากนะครับวงน้องก็อย่าไปดูถูกแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเคยดูถูกนะครับเนาะหรือว่ายังดูถูกนะครับวงน้องก็อย่าไปดูถูกแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าซุดแพงก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเนาะบางคนเติมเยอะก็จริงนะครับเนาะแล้วก็ไม่ได้เล่นโหดอะไรด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องบางคนก็เติมเพื่อความสนุกนะครับเนาะหรือว่าชอบเท่านั้นเองนะครับเนาะก็อย่าไปบูลลี่กันแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามาทั้งหมดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็มีทางด้านของชุดกล้ามทองนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรอีกนะครับเนาะหรือว่าสนใจอยากได้อะไรนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้ละกันนะครับวงน้องแล้วก็วันนี้พี่มีเซอร์ไพรส์นะครับเนาะก็คือคลิปตอนเย็นนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะมาแจกโค้ดให้ละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าขออะไรมากนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปตอนเย็นพี่มีเซอร์ไพรส์นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของคลิปแจกโค้ดนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ไปหาโค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดตัวนี้นะครับเนาะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ก็คือกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปตอนเย็นเดี๋ยวพี่มาแจกให้ละกันนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วชอบคลิปแนวนี้นะครับวงน้องก็คือถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับเนาะก็หนึ่งเลยนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนพี่นะครับวงน้องก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าหลุดเข้ามาดูนะครับเนาะหรือว่าเพิ่งเข้ามาดูเป็นคลิปแรกนะครับเนาะก็คือ อย่าลืมนะครับเนาะกด subscribe ด้วยละกันนะครับเนาะถ้าคลิปไม่ได้คลิปไม่แจ้งเตือนหรือว่ากลัวเอาของไม่ทันเพื่อนๆนะครับเนาะก็อย่าลืมละกันนะครับเนาะกด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของการกด subscribe นะครับเนาะที่แบบว่าเพื่อเอาของฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะบ๊ายบาย